มาดูบรรยากาศในช่วงของเดือน Pride Month นะครับมิถุนายนปีนี้ธงสีรุ้งก็สะบัดที่แล้วนะครับที่หาดใหญ่นะครับโดยทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับจับมือกับภาคีจัดงานหาดใหญ่
ค่ะ
Pride for All แสดงพลังความหลากหลายและเท่าเทียมสนับสนุนความเป็นตัวเองอย่างภาคภูมิใจครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับมีการจัดงานหาดใหญ่ Pride for All ในช่วงเทศกาล Pride Month โดยมีประชาชนและผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่า LGBTQIAN+ พร้อมด้วยประชาชนที่สนับสนุนทุกความเท่าเทียมทั้งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla และจังหวัดใกล้เคียงครับเข้าร่วมงานอย่างคึกคักพร้อมใจกันแสดงถึงการมีสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ภายในงานครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายนะครับเช่นการถ่ายภาพที่จุด photogenic landmark หน้าศูนย์การค้าการประกวด Miss Teen Trans Rainbow Sky 2024 โดยสมาคมฟ้าสีรุ้งเพื่อเปิดเวทีให้น้องๆผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศได้แสดงความสามารถการเดินขบวน Pride for All Parade และกิจกรรมไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ กิจกรรม The Power of Pride Runway เนรมิตรันเวย์สีรุ้งความยาวกว่า 30 เมตรเพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานสามารถเฉิดฉายบนรันเวย์ไปพร้อมกันได้ครับ
คุณอานนท์ศักดิ์สองเมืองสมาชิกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยหนึ่งในผู้เข้าร่วมงานกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดกว้างทางสังคมร่วมแสดงออกถึงความภาคภูมิใจต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทั้งเพศอายุสีผิวและร่างกายและรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่พรบสมรสเท่าเทียมจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในเร็วๆนี้โดยเป็นการให้คุณค่าของมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของประวัติศาสตร์ไทย
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าจริงๆเราอยากจะบอกว่าทุกความภาค
เองนั่นเองค่ะและวันนี้เนี่ยนะคะภายในงานของเราสำหรับหาดใหญ่ Pride for All
ภูมิใจค่ะสามารถที่จะเกิดได้จากตัวเราแล้วก็การที่สังคมเปิดรับตรงนี้ค่ะมันก็ทำให้ LGBT อย่างเราอะค่ะสามารถที่จะมีพื้นที่แล้วก็รู้สึกสบายใจที่จะใช้ชีวิตในสังคมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมีการประกวดเป็น Miss Teen Trans Rainbow Sky
เทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความภาคภูมิใจนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเราเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศได้ออกมาแสดงความภาคภูมิใจ อีกสักครู่ค่ะจะได้เจอกัน ในส่วนของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
2024 นะคะก็จะเป็นการที่เยาวชน songkhla ค่ะได้แสดงศักยภาพทั้งการกล้าแสดงออกค่ะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็
แล้วก็ ยังจะได้พบกันนะคะสำหรับในส่วนของ
อีกหนึ่งงานใหญ่เลยวันนี้นะคะการทำรันเวย์นะคะสีรุ้งให้ทุกคนนะคะสามารถจะแสดงออกทั้งในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ความกล้าแสดงออกสมรสเท่าเทียมค่ะเป็นสิ่งที่เราควรมีนะคะเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นแค่ร่างพรบนะคะแต่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมเพราะว่าจริงๆมนุษย์ทุกคนนะคะ
รันเวย์ของเราแต่งตัวในสไตล์ที่ ลุกเป็นไฟมากๆเลยสำหรับ The Power Pride Runway ค่ะเดี๋ยวรอชมด้านหน้าศูนย์การค้ากำลังจะเริ่มต้นช่วง 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ดังนั้นอยู่ภายในงานนะคะเพื่อเป็นเกียรติกับงานของเรานะคะแล้วก็จะได้สนุก enjoy ไปด้วยกันค่ะเพราะงานนี้เราเปิดกว้างทุกเพศ
มีคุณค่าในตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นค่ะการที่เราได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันนะคะนั่นก็คือสังคมที่แท้จริงค่ะ
ด้านนายวินัยขวัญปานนายกสมาคมคนพิการจังหวัด songkhla กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปในเรื่องของการเปิดกว้างในทุกๆความหลากหลายหนึ่งในนั้นคือผู้ทุพพลภาพหรือผู้พิการซึ่งมีสิทธิเสรีภาพที่ทัดเทียมกับคนกลุ่มอื่นๆในสังคมการจัดงานครั้งนี้จึงเป็นการจุดประกายความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแท้จริง
คึกคักมากครับผมคิดว่าทุกคนเกิดมาก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดอะเนาะทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพทุกสภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ดีที่ทางผู้จัดได้โอกาสสมาคมคนพิการจังหวัด songkhla ได้มีโอกาสได้มา ร่วมงานในวันนี้ครับทุกวันนี้ณปี67เนี่ยผมว่าทุกคนได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถทุกเพศทุกวัยทุกคนผมว่ามีความเสมอภาคเท่ากันหมด